มึงแม่งขี้คุกมึงแม่งขี้ตารางมึงแม่งดีไม่ได้เดี๋ยวสักวันมึงก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในอีกคนเราอะฮะจะให้ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ขาวไม่ได้เคยตั้งคำถามไหมว่าคนข้างนอกที่เคยเลวแล้วเขาจะกลับมาดีได้ไหมคนข้างนอกบางทีเลวกว่าคนข้างในก็มีฮะแต่ไม่ได้ติดคุกหลายๆคนมองว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาเคยติดคุกมาสิบสองปี พี่คนนี้แม่งเคยติดเก้าเรือนจำแต่เขาสามารถสร้างตัวแล้วก็สามารถซื้อรถได้ซื้อบ้านได้ซึ่งมันก็เป็นแบบอย่างให้ใครหลายๆคน สวัสดีครับผมเก่งลายพรางหรือว่านายจิรายุยิ้มอำไพนะครับ ติดคุกสองรอบติดคดีแรกคดีปล้นพยายามฆ่าส่วนคดีที่สองเป็นคดียาที่เกิดขึ้นในคดีปล้นการกลับตัวพยายามทำยังไงไม่ได้ให้มันไม่กลับไปสู่จุดเดิมที่มันเป็นจุดที่แย่สิบกว่าปีเก้าเรือนจำคือออกมาตอนแรกเนี่ยเราก็เราก็เคว้งนะขี่จักรยานมาซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อบะหมี่เนี่ยเชื่อไหมยังโดนสายตรวจล็อกเลยเสพยาอะไรอย่างขาวๆตี๋ๆไปเดินก็ไม่ได้เป็นเป้าของตำรวจแต่พอเราสักลายสักอะไรมันเป็นเป้าอยู่แล้ววันเวลามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวเราก็เปลี่ยนตามวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็สามารถนำจุดที่แม่งบกพร่องหรือว่านำจุดที่มันไม่ดีเอามาแก้ไขใหม่ไอ้สิ่งไหนที่มันไม่ดีเนี่ยมันเป็นบทเรียนแล้วก็สอนให้เราเนี่ยต้องมาปรับเปลี่ยน เวลาเราอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยคนที่เห็นต่างก็จะมีเยอะซึ่งมันก็เป็นหนึ่งจุดเหมือนกันนะที่ทำให้เราก้าวผ่านว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยกูจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คำพวกเนี้ยที่แม่งขึ้นมาเนี่ยมึงแม่งขี้คุกมึงแม่งขี้ตารางมึงแม่งดีไม่ได้เดี๋ยวสักวันมึงก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในอีกเราจะทำยังไงก็ได้ให้คำพวกนี้ที่แม่งเคยมีเป็นสิบคำเหลือแปดเหลือเก้าเหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้าเหลือสี่เหลือสามคนเราอะฮะจะให้ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ขาวไม่ได้มันอาจจะต้องมีรอยเปื้อนในวันที่เราได้ใช้ผ้านั้นในการที่เราไปเช็ดแล้วเรามาซักใหม่เช็ดซักใหม่มันก็จะมีรอยขุ่นรอยด่างรอยดำเป็นธรรมดาบางทีคนข้างนอกเนี่ยก็มีคนที่แย่กว่าคนที่เคยเข้าไปอยู่ข้างในแต่เคยตั้งคำถามไหมว่าคนข้างนอกที่เคยเลวแล้วเขาจะกลับมาดีได้ไหมคนข้างนอกบางทีเลวกว่าคนข้างในก็มีฮะแต่ไม่ได้ติดคุก เป็นสัจธรรมเขามองแค่แบบของภายนอกที่เรามีอยู่เฮ้ยบ้านหลังใหญ่จังเลยนะมีรถฮาร์เลย์ขี่ด้วยมีรถเก๋งขี่ด้วยมีมอเตอร์ไซค์คันนั้นคันนี้เฮ้ยใช้ชีวิตหรูหราเขาไม่ได้มองตอนเราลำบากไงจากคนที่ไม่เคยมีแล้วก็มามีเราสามารถทำให้มันเกิดตรงนี้ได้ซึ่งมันก็เป็นแบบอย่างให้ใครหลายๆคนมองว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาเคยติดคุกมาสิบสองปี พี่คนนี้แม่งเคยติดเก้าเรือนจำพี่คนนี้แม่งสักเต็มตัวแต่เขาสามารถสร้างตัวแล้วก็สามารถซื้อรถได้ซื้อบ้านได้เราสามารถปรับเปลี่ยนเราสามารถมีสิ่งที่ดีคือเราร้องเพลงได้เราแสดงหนังได้เราสามารถมาไกลขนาดนี้ได้
การที่เราต้องคิดถึง
ก็รู้สึกภูมิใจฮะที่ที่ที่ได้ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น เพราะว่าเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยคือมันมันมันอยู่ในช่วงที่เราติดลบ เราได้โอกาสกับหนังเรื่อง A Prayer Before Dawn เราได้ไปทำในหน้าที่นั้น แล้วก็พอทำแล้วเรารู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จไปที่ฝรั่งเศสไปที่เมืองคานครับถ้าเราแสดงไม่ดีฮะหนังเนี่ยที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ดีคนที่นั่นจะเงียบจะไม่มีเสียงตบมือ แต่พอหนังฉายเสร็จเสียงปรบมือตั้งแต่ตอนจบยันตัวหนังสือตัวสุดท้ายจบบนหน้าจอ เรารู้สึกภูมิใจมากๆ
ไอ้ฝรั่งคนนั้นเป็นใครวะ มึงรู้ไหมที่นี่ประเทศไทย เดี๋ยวมึงจะรู้วันนี้ว่านรกมันมีจริง
ชื่อเรื่อง Hellhound ฮะก็แสดงเป็นมาเฟียอยู่ที่ไทย หนังเรื่องนี้จะฉายวันที่ ยี่สิบ มิถุนาครับ ทุกโรงภาพยนตร์ต่างประเทศเขาไม่ได้วัดคนที่รอยสักเขาวัดคนที่ความสามารถ